แน่กวางมันใส่ชุดอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ฟิล์ม
ชบา แกมานานแล้วเหรอ แล้วแกเจอพี่โกหรือยังอ่ะ พี่โกอยู่ในบ้านอ่ะ
ยังเลยอะ
งั้นแกรอฉันแป๊บนึงนะ
กวาง คือว่าฉันหิวข้าวแล้วอะ เราออกไปกินข้าวข้างนอกกันดีกว่าป่ะ
โอ๊ยชบาชบาชบา นี่ ฉันซื้อผักมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวฉันทำกับข้าวให้แกกินเอง แล้วช่วงเนี้ย พี่โกเขาบอกว่าฉันทำกับข้าวอร่อยขึ้นน่ะ รอแป๊บนึง
กวางแต่ฉันว่าเราไปกินข้าวนอกบ้านกันดีกว่าแกจะได้ไม่ต้องเหนื่อยทำไงไปกินข้าวข้างนอกกันดีกว่าเนาะ
โอ้ชบาชบา นี่ แกรู้ตัวไหมว่าแกโชคดีมากเลยนะ ที่ได้กินกับข้าวฝีมือฉันนะรอแป๊บ
กวาง
กวางมา
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
กวางคือว่า
พี่โก ทำไมเราต้องกลัวมันด้วยล่ะคะ ในเมื่อเราได้เงินอีกกวางมาแล้ว ฟิล์ม แกทำแบบนี้กับกวางได้ยังไง นี่พวกเราสามคนเป็นเพื่อนรักกันนะ กวางเพื่อนรัก นี่ไม่รู้จริงๆหรอ ว่าเราสองคนเนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่
พี่มาหลอกเอาเงินฉัน แล้วมาเล่นชู้กับเพื่อนสนิทฉันนะ พี่ทำแบบนี้กับฉันได้ไงฮะ
เฮ้ยกวางหยุด คุณไม่รู้ตัวเองเหรอ คุณมันขี้เหร่ น่า น่ารำคาญแค่ไหน
กวาง กวาง จริงๆอ่ะฉันตั้งใจจะใช้เงินของเธอมาจัดงานแต่งของเราสองคนก่อนแล้วค่อยบอกเธออ่ะ แต่เธอมารู้ซะก่อนนะสิ เป็นไง แหวนฉันสวยไหม
กวางพอ ผู้หญิงอย่างคุณ ใครหน้าไหนเขาจะเอา
ฟิล์ม เราไปกันเถอะ เจ้าบ่าวจะรับผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาไหมครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
เฮ้ยใครอะโคตรสวยเลยว่ะ กวาง คุณมาที่นี่ทำไมอ่ะ เขารู้จักกันเหรอวะ
ได้ข่าวว่าเป็นแฟนเก่ากันนะเว้ย แล้วก็จบกันไม่สวยด้วยอ่ะ อย่าบอกนะ ว่าวันนี้จะมาพังงานแต่งอ่ะ
มีหวังงานนี้พังแน่เลยว่ะ
กวาง นี่วันนี้ที่แกมาเนี่ย แกไม่ได้จะมาแย่งเจ้าบ่าวไปใช่ไหม
ใจเย็นๆสิฟิล์ม พวกเราสองคนน่ะ ก็แค่เอาของขวัญมาให้แกน่ะ แด่เพื่อนรัก ที่แย่งได้แม้กระทั่งแฟนของเพื่อนสนิท
โอ้โห
อ่ะ ของขวัญ
นี่ด้วยนะ อุ๊ย ว้าย
นี่คือบิล ที่พี่ใช้บัตรเครดิตของฉันรูด อ่ะ รับไว้สิ ไม่กล้ารับหรอ พี่อะแบมือของเงินฉันมาตั้งหลายปีแล้วเราอะคบกันมาตั้งนาน แถม ยังได้เพื่อนสนิทของฉัน ไปเป็นชู้อีกอะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับทุกคนที่แท้เจ้าบ่าวก็เป็นแค่คนห่วยแตกแถมเจ้าสาวก็ยังเล่นชู้กับแฟนของเพื่อนสนิทอีกนี่งานแต่งหรืองานแตกครับเนี่ย ที่แท้ก่อผู้หญิงกินเหรอวะ กวางนี่มันจะเกินไปแล้วนะ
เกินไปงั้นเหรอ พี่ต่างหากที่ทำเกินไปอ่ะ พี่เอาเงินของฉัน มาจัดงานแต่งกับผู้หญิงคนอื่น งั้น แบบนี้ ฉันก็เป็นแม่พี่อะสิ ไหน ลองเรียกฉันว่าแม่สิลูก
กวาง
พี่โก ไอ้กวาง
ฟิล์ม
ฟิล์ม ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ เดือนเนี้ย พี่โกเขาเปิดห้องไปยี่สิบกว่าครั้ง แล้วแกแน่ใจเหรอ ว่าเขานอนกับแกแค่คนเดียวอะ
พี่โก จริงเหรอพี่จริงเหรอทำไมพี่จริงเหรอพี่โกพี่โกทำอย่างนี้
เจ็บสิ